สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายวันสิ้นโลก นิยายเรื่องนี้ใช้ AI ในการแปลหากชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์ชอบแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป อี้จวงกับหลีเหลียนจริงหรือหลิงชิงได้ยินเสียงคุ้นหูกลับยิ่งใจหายมีเรื่องอะไรอีกที่สองคนนี้มาตามหาเธอในเวลานี้ เธอไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายแปลกประหลาดแบบตอนเจอพวกลุงหลิวกับป้าเหลียงจึงให้ทรงเหยารีบเปิดประตู ปรากฏว่าสองคนนั้นใส่ชุดกะลมมิดชิดสวมหน้ากากมีเป้ใบใหญ่แต่ของใช้ก็มีไม่มาก อี้จวงพาดูน่าจะพ่อแม่มา ส่วนหลีเหลียนก็ดูพาแม่มาด้วยไม่รู้ใครจะคิดว่ามาพึ่งเธอหลิงชิงมองทั้งคู่ด้วยความปวดหัวเบาๆมาทำไมกัน ชิงชิงเรามาขอลี้ภัยกับคุณ อี้จวงหน้าเขินถึงหลีเหลียนจะกอดเธอเข้ากอดซะก่อน ขอลี้ภัยหลิงชิงอ้ำอึ้งราวกับฟังผิดหลีเหลียนถอนใจ ใช่แล้วชิงชิงเพิ่งเห็นเหตุการณ์ไปเมื่อกี้ทั้งฉันกับอี้จวงเห็นแล้วว่าถ้าแมงมุมพวกนั้นหลุดออกมาใครในหมู่บ้านก็หนีไม่พ้นหรอก ฉันเพิ่งเจอเสี่ยวยูมาเขาบอกว่าคุณจะฉวยจังหวะหมอกจางหนีออกนอกหมู่บ้านฉันไม่รู้ในหมอกมีอะไรนักหนาทำให้หัวหน้าหมู่บ้านกับคุณกลัวหนักแต่ฉันรู้ว่ามันอันตรายมากคุณถึงไม่อยากอยู่ต่อ อี้จวงเสริม ใช่แล้วชิงชิงผมรู้ว่าคุณมีวิธีรับมือมิเช่นนั้นคงไม่มาช่วยชีวิตผมกับหลีเหลียนแค่อยากรวมกลุ่มกับคุณของทุกอย่างก็เอามาเตรียมพร้อมแล้วไม่ได้อยากเป็นภาระ ผมดูหมอกข้างนอกมาแล้วส่วนใหญ่จางไปเยอะแล้วคุณจะไปตอนนี้หรือเปล่า ทั้งสองพูดจริงใจไม่มีเจตนาร้ายหลิงชิงเห็นก็รู้สึกว่าไม่สมควรปฏิเสธทั้งยังเป็นเพื่อนสมัยเด็กที่ไว้ใจได้ สำคัญที่สุดคือสติพวกเขาไม่ทำให้เรื่องเลวร้ายกว่าเดิมยังเชื่อคำประกาศวิทยุแล้วคิดได้ว่าต้องหนีหลิงชิงถอนใจบอกให้เปิดทาง เข้าไปก่อนมาในลานแล้วตรวจดูว่ามีแมงมุมติดตัวมาหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ว่ากันต่อหลีเหลียนปีตีนดีขอบคุณนะชิงชิง ทั้งห้าคนจึงเข้ามาในลานตรวจร่างกายอย่างรวดเร็วก่อนจะโล่งอก แม่ของหลีเหลียนเป็นคนเรียบร้อยพ่อแม่อีจวงก็ไม่เรื่องมาก พอเห็นเหตุสำคัญต่างก็เชื่อฟังลูกๆพ่ออีจวงทักขึ้นชิงชิงเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่ายังไม่มีใครอธิบายให้เราเข้าใจเราจะออกจากหมู่บ้านเลยดีไหม อีจวงรีบดึงพ่อเข้ามาใกล้พ่อครับอย่ารบกวนนี่ยังไงชิงชิงก็ช่วยผมไว้ถ้าไม่อย่างนั้นคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพวกเราคงถูกแมงมุมยึดแล้ว พ่ออีจวงหน้าแดงแต่หลิงชิงก็ไม่ได้ถือโทษพลางอธิบายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลุงผมเข้าใจว่ามีคำถามเยอะแต่สองสามประโยคอธิบายไม่หมดโลกนี้มันเปลี่ยนแล้วเรื่องแมงมุมกินคนนั้นแต่ก่อนใครก็ไม่เชื่อแต่ตอนนี้คุณเห็นด้วยตาคุณเอง จริงอยู่ว่าผมไม่อยากออกเป็นหมู่คณะเพราะคนเยอะเรื่องเยอะแต่คนไม่เห็นเองก็ไม่เชื่อพอดูการประกาศวิทยุก็รู้ว่ายังมีคนครึ่งใจแต่ผมคิดว่าพอสถานการณ์เลวร้ายขึ้นจะช่วยตัวเองก็ลำบากจะพึ่งคนอื่นก็หายากผมเลยวางแผนไว้ก่อน คำพูดหลี่ฉิงซินถึงใจพอโตดปู่ย่าเห็นเพื่อนบ้านมาตามก็ดีใจไม่อยากให้เรื่องลุกลาม แม่อีจวงก็ยืนขึ้นรับรองดีแล้วชิงชิงถ้ามาแล้วเราไม่เป็นภาระคุณก็ว่าไปตามแผนนะ แม่หลีเหลียนตื่นเต้นชิงชิงหนูเป็นนิสิตมั่นใจว่าเชี่ยวชาญที่สุดในหมู่บ้านแล้วป้าขอเชื่อใจหนู ปู่หลิงยิ่งปลื้ม ชิงชิงกับอาเหยาสองคนเก่งจริงๆตามไปไม่ผิดหวังหรอก ย่าหลิงตามมาปล้ำแก้มปู่เบาๆพูดน้อยๆหน่อยแล้วคนเขาจะถือว่าปู่บ้า ทุกคนหัวเราะ แต่ในใจต่างก็คิดตามกันหมดแล้ว ปู่หลิงมักคุยเก่งได้ข่าวว่าหลังหิมะตกท่านก็เลี่ยงออกไปพูดน้อยบางที่คงกลัวเล่าเรื่องจนลั่นปาก เห็นได้ชัดว่าหลี่ชิงกับซงเหยารู้เรื่องไปก่อนทำให้เตรียมแผนออกจากหมู่บ้านหลี่ชิงพูดต่อ ทุกคนมาแล้วแผนคือรอให้หมอกจางแล้วลงเขาอี้จวงบอกว่าหมอกจางไปเยอะแล้วผมจะออกเดินทางทันทีใครมีอะไรจะคัดค้านไหม อี้จวงกับหลีเหลียนรับพร้อมกัน ไม่มีครับเราไม่ขัดหลี่ชิงพยัก ดีงั้นเราออกเลย ซ่งเหยาเปิดแผนที่ในมือพูดช้าๆผมขอวางเส้นทางก่อนสถานที่เกิดเหตุแมงมุมอยู่ฝั่งตะวันตกหมู่บ้านติดทางขึ้นเขาส่วนเราตรงฝั่งตะวันออกถ้าตรงไปทางล่างจะใกล้ทางลงที่สุดปลอดภัยกว่า แต่เพื่อป้องกันควรพกอาวุธไว้สักนิดอย่างเสียมหรือเครื่องมือการเกษตร ชิงชิงบอกว่าพวกมันกระตุ้นด้วยความร้อนแต่ความเย็นจัดในหิมะจะทำให้พวกมันชะงักโอกาสถูกฝังตัวก็น้อยลงถ้าเราใส่เสื้อผ้าปิดมิดชิดถึงเจอกันก็ไม่ง่ายให้มันฝัง พวกเขาจึงพร้อมเดินทางทันที ซ่งเหยาหยิบสกอตเทปใส่ออกมาหลายม้วนตอนนี้ให้หาโอกาสพันรอยตะเข็บพวกรอยเปิดต่างๆให้แน่นไว้ก่อนกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ขอบคุณมากนะพี่เหยา ลีเหลียนกับอี้จวงรับม้วนเทปไปช่วยกันพันรอบข้อเท้าข้อมือคอและจุดที่อาจจะมีช่องว่างเหลือเช่นข้อพับแขนข้อพับขาและคอป้องกันไม่ให้แมงมุมไต่เข้ามาได้ง่าย พอเสร็จภายในหมู่บ้านฝั่งไกลก็มีเสียงคนร้องโหยหวนดังสะท้อนขึ้นกลางท้องฟ้าสีเทามัวฟังดูสลดสะเทือนใจหลิงชิงรู้ว่าไม่ใช่เวลาน้ำตาตกในตอนนี้มีหวังช่วยได้ก็เฉพาะคนที่หนีออกไปพร้อมกันเท่านั้นถ้าปล่อยเวลาเลยไปก็ช่วยใครไม่ได้มาก ทันใดนั้นหลีเหลียนที่ยืนเฝ้าประตูพลันร้องขึ้น ชิงชิงดูนั่นสิพวกเสี่ยวยูกับคนอื่นวิ่งมาทางนี้ เสี่ยวยูหลิงชิงขมวดคิ้วแล้วสังเกตเห็นกลุ่มคนกำลังวิ่งเข้ามาอย่างตื่นกลัวเหมือนกำลังพยายามหนีอะไรบางอย่างหลีเหลียนรีบถามตื่นตระหนก ชิงชิงพวกเขามาทำไมถ้าพาแมงมุมมาด้วยจะทำยังไงดี ซงเหยารีบปลอบ ใจเย็นไว้ก่อนฉันกับชิงชิงจะอยู่ตรงนี้ดูสถานการณ์ส่วนพวกเธอเดินไปออกหลังบ้านก่อนนะทางนั้นสายตาต่างคนต่างมองไม่เห็นกัน ได้ค่ะฉันจะดูแลปู่กับย่าเองหลีเหลียนรับปากทันทีเพราะตอนนี้เห็นชัดว่าหลิงชิงกับซงเหยาแข็งแรงพอทั้งสองคงมีเหตุผลดีแล้วที่ตัดสินใจหนีออกมา อี้จวงรีบยืนยัน ชิงชิงสบายใจได้ผมจะดูแลปู่หลิงกับย่าหลิงเองหลิงชิงพยักหน้า พอหมอกสีเทาจางไปแค่ไหนพวกเธอรีบไปยืนรอที่ทางออกหมู่บ้านพยายามหามุมหลบๆเดี๋ยวเรามาเจอกันที่นั่น หลังจัดการเรียบร้อยหลีเหลียนกับอี้จวงจึงพาปู่ย่าของหลิงชิงหายวับออกไปทางหลังบ้าน ในตอนนั้นหลิงชิงกับซงเหยามองเห็นชัดว่าพวกวิ่งเข้ามาเป็นใคร ใช่แล้วเป็นเสี่ยวยูกับคุณยายของเธอตามด้วยสมาชิกทีมลาดตระเวนที่วิ่งตามมา ทั้งคู่วิ่งมาอย่างลนลานโชคดีที่คนตามไม่เร็วจึงยังเหลือระยะห่าง พอเห็นบ้านหลิงชิงคุณยายของเสี่ยวยูร้องไห้สะอื้นพร่ำ ชิงชิงช่วยพวกเราด้วย คนวิ่งมาถึงหน้าประตูหลิงชิงไม่อาจปล่อยให้ใครต้องตายจึงรีบเปิดประตูโบกมือเชื้อเชิญ เข้ามาเร็ว พอพวกเขาก้าวเข้าบ้านก็ถูกปิดทันทีหลิงชิงกับซงเหยาสบตากันราวนัดสัญญาซงเหยาปีนขึ้นหลังคาหน้าบ้านหลิงชิงยังไม่กล้าเข้าใกล้เสียงสั่นถาม เสี่ยวยูเกิดอะไรขึ้นคุณปู่หัวหน้าหมู่บ้านไปไหนแล้ว เสี่ยวยูกับคุณยายหอบหายใจหนักมองบนระยะห่างแล้วคุณยายร้องไห้อธิบาย ชิงชิงเราสองคนไม่ได้โดนแมงมุมกัดคุณเชื่อได้แต่คนที่วิ่งตามหลังมากัดพวกเขาเรียบร้อยแล้วหลิงชิงฟังแล้วไม่ผ่อนคลายรีบเช็คว่าทั้งสองมีแมงมุมติดตัวมาหรือไม่แล้วจึงนิ่งใจขึ้นหน่อย เห็นสองคนสภาพขาดน้ำขาดใจหญิงสาวยังรู้สึกไม่สบายใจ แล้วคุณปู่หัวหน้าหมู่บ้านล่ะเหลือแต่พวกคุณสองคนหนีมาได้ยังไง เสี่ยวยูร้องไห้ตอบ เมื่อกี้ทีมลาดตระเวนเห็นมีคนโดนกัดเลยเข้าไปดูก็โดนแมงมุมกัดอีกแล้วเข้ามาหาเราเราขัดขืนพ่อไม่ให้เปิดแต่พ่ออิดอัดดื้อดึงเปิดประตูสุดท้ายก็โดนกัด พ่อจึงใช้ร่างกายบังไม่ให้แมงมุมเข้ามาตามเราเราสองคนจึงหนีออกมาได้หลิงชิงเข้าใจพ่อเสี่ยวยูใจเด็ดสมกับนิสัยหัวโบราณแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเศร้าจึงสั่งให้เสี่ยวยูกับคุณยายสวมเสื้อผ้าให้มิดชิดแล้วนำเทปพันขอบรอยตะเข็บให้แน่น หลังจากนั้นหลิงชิงแอบใช้น้ำเย็นสาดใส่ขอบประตูด้านล่างป้องกันแมงมุมไต่เข้ามา พร้อมกันนั้นก็มีเสียงร้องโหยหวนอีกครั้ง ซ่งเหยากระโดดลงจากหลังคาแล้วโยนถังน้ำ เรียบร้อยคนข้างนอกแข็งทื่อแล้ว จริงๆวิธีจัดการคนถูกควบคุมโดยแมงมุมก็ง่ายแค่สาดน้ำเย็นจัดในอุณหภูมิติดลบน้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งทันทีทำให้แมงมุมและคนที่ถูกควบคุมเคลื่อนไหวไม่ได้ชั่วคราว นี่คือไอเดียของซงเหยาที่เขาเสนอไว้ให้หลิงชิงฟังดูย้อนแย้งแต่ใช้งานได้ผล วิกฤตชั่วคราวคลี่คลายหลายคนถอนหายใจโล่ง ทันใดนั้นเสียงวิทยุฉุกเฉินก็ดังกระหึ่มโดยมีเสียงหัวหน้าหมู่บ้านผ่านโทรโข่งเรียกร้อง เสี่ยวยูหน้าเศร้าชิงชิงนั่นเสียงพ่อฉันเองหลิงชิงเข้าใจว่าตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านโดนแมงมุมกัดจนไม่รอดจึงใช้วิทยุประกาศเป็นพินัยกรรมใจให้หมู่บ้านรับรู้ เสียงผ่านโทรโข่งดังขึ้นช้าๆพี่น้องชาวบ้านผมจิ๋วหัวหน้าหมู่บ้านมาสิ่งที่ผมทำมาตลอดแม้เกิดภัยพิบัติยังพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่ผมพลาดเรื่องลุงหลิวเมื่อได้ฟังหลี่ชิงผมจึงรู้ว่ามีแมงมุมควบคุมคนลุงหลิวตายจริงแต่กลับมาหมู่บ้านเพราะร่างถูกแมงมุมควบคุม ผมไม่เชื่อคำพูดแรกจึงมอบหมายให้เสี่ยวยูประกาศวิธีป้องกันพื้นฐานแต่ไม่เผยความจริงตอนนี้สถานการณ์ควบคุมไม่ได้แมงมุมจากบ้านลุงหลิวกระจายเต็มหมู่บ้านแล้วมีคนเริ่มถูกฝังตัว ฉะนั้นต้องปิดประตูหน้าต่างอย่าเปิดให้ใครเข้ามาไม่ว่าร้องขออย่างไรนี่คือวิธีปลอดภัยที่สุดแม้ฟังดูไม่มีน้ำใจแต่ใครจะรู้ว่าใครเป็นคนหรือเป็นแมงมุมในร่างคน อีกเรื่องหลี่ชิงแนะนำให้รีบออกจากหมู่บ้านไปหาที่ตั้งหลบภัยผมยังลังเลเพราะหมู่บ้านปลอดภัยจนไม่อยากไปไหนแต่ตอนนี้รู้แล้วว่าหมู่บ้านไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไปใครมีโอกาสต้องรีบหนี หลี่ชิงตอนนี้ปู่ฝากให้คุณพาใครไปได้ก็พาให้หมดนี่คือความปรารถนาสุดท้ายของผม ไม่นานเสียงกู่ร้องสั่นสะเตือนใจของหัวหน้าหมู่บ้านก็ดังก้องผ่านวิทยุมาหลังเสียงรบกวนแหลมคมเงียบสงัดปรากฏขึ้นเหนือหมู่บ้านเยาวบนผวัง หลิงชิงรู้ในใจทันทีว่าหัวหน้าหมู่บ้านคงดับสายส่งแล้วใจเธอหนักอึ้งเมื่อครู่เสี่ยวยูบอกว่าพ่อเขาถูกแมงมุมกัดหมายความว่าบทประกาศลำดับสุดท้ายเป็นฝีมือของท่าน หญิงสาวไม่ชอบการบังคับด้วยจริยธรรมแต่หัวหน้าหมู่บ้านเลือกมอบชะตาให้เธอช่วยชาวบ้านหลบหนีนั่นเป็นความไว้ใจแม้ต่างชาติกำลังมืดมนท่านก็ยังเลือกเธอ ข้างๆทรงเหยาพยักหน้าไม่สบายใจงานนี้ถอดออกไปนับพันนับหมื่นคนด้วยกำลังแค่สองคนเป็นไปได้ยาก แต่สองคนนั้นต้องรีบตัดสินใจเมื่อหัวหน้าหมู่บ้านร้องขอให้หลี่ชิงพาทุกคนหนีออกนอกหมู่บ้านชาวบ้านที่กำลังสับสนคงมุ่งมาที่นี่หากมีคนโดนแมงมุมควบคุมแฝงมาก็แย่แน่ เสี่ยวยูกังวลเพราะพ่อมอบภาระใหญ่ไว้ที่หลี่ชิงหากเธอทิ้งเขากับแม่จะทำอย่างไร เขาถามเสียงสั่นชิงชิงพี่จะทำยังไงดีหลี่ชิงมองนาฬิกาสายตาจริงจัง พ่อบอกให้ฉันช่วยฉันก็จะช่วยให้เต็มที่รออีก10 นาทีเสียงวิทยุเงียบไปแล้วไม่รู้หมอกจะหนาทึบอีกเมื่อไรเราต้องรีบ เรามีเวลาประมาณ30 นาทีผ่านเวลานั้นไม่ว่าจะมีใครมาเท่าไรฉันก็จะออกเดินทาง เสี่ยวยูเช็ดน้ำตาขอบคุณชิงชิงพ่อยอมรับว่าบางอย่างที่ขอไปอาจเกินไป แต่พ่อไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองเพราะกลัวความเสี่ยงไม่ว่าชิงชิงตัดสินใจอย่างไรหนูกับแม่จะหนุนหลังเต็มที่หลี่ชิงพยักดีแล้วตอนนี้เธอไปเตรียมตัวกับซงเหยาเขาจะพาเธอไปตรวจเส้นทางและแลกเปลี่ยนสิ่งของไว้หากมีคนติดหมึกมาเราจะได้เตรียมรับมือฉันจะเฝ้าประตูรอดูว่าใครจะมาอีก แล้วเธอก็เปิดประตูกวาดเศษซากสงครามเมื่อครู่ทิ้ง ศพที่ถูกแมงมุมควบคุมแข็งที่จากน้ำแข็งหลี่ชิงราดน้ำลงไปอีกครึ่งถังให้แข็งไปลงน้ำแข็งป้องกันไม่ให้แมงมุมหนีออกมา ทันใดนั้นที่หน้าประตูอาซอกับครอบครัววิ่งจ้ำอ้าวเข้ามา ชิงชิงเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นหมู่บ้านกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงหมู่บ้านไม่ควรเป็นที่ปลอดภัยหรือ อาซอบ้านนู้นเคยบอกว่าพ่อหัวหน้าหมู่บ้านจะพาเราไปกับเธอแต่ไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่า ลูกชายเธอด้วยความสงสัยแม่เชื่อได้ไหมไอ้แมงมุมที่เธอพูดมันเป็นจริงหรือ มันจะคุ้มครองเราได้ยังไงหลี่ชิงถอนใจเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ใครอยากออกก็ไปเองฉันแค่ช่วยเหลือตามทาง อาซอขมวดคิ้วชิงชิงนิสัยพูดไม่ให้เกียรติคนแก่เลยอาซอแค่มาถามไม่ใช่มาเป็นภาระ จากนั้นครอบครัวอาซอก็เดินจากไป ซงเหยาและเสี่ยวยูเดินเข้ามาเห็นหลี่ชิงหน้าเซ็ง ชิงชิงเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหลี่ชิงส่ายหัวไม่มีอะไรแค่หมาที่ผ่านมาเขี่ยเท้าเราเบาๆซงเหยาไม่เลยถามหลี่ชิงคิดได้อาเหยาพาเสี่ยวอยู่กับแม่ไปที่ทางออกหมู่บ้านก่อนมีคนที่ไม่มาหาเราอาจไปรอที่นั่นหากต้องการตามมาให้ผลัดกันเข้ามาไม่อยากปิดกั้นใคร ซงเหยาพยักได้เดี๋ยวฉันพาไปแต่ฉันเป็นห่วงเธอถ้ามีศพแมงมุมจะรับมือไหวไหม หลี่ชิงหัวเราะไม่ต้องห่วงฉันรู้ทางแถม แล้วเธอล้วงมือไปหยิบของบางอย่างในมือไว้แล้วพาเขาไปหลังบ้านเผยให้ดูพลังใหม่ที่เพิ่งพัฒนาขึ้น แบบนี้คงไม่เป็นไรแล้วนะ ซ่งเหยายืนตาค้างเห็นพลังของหลี่ฉิงเพิ่มขึ้นจนอึ้งแล้วเพ่งดูของตัวเอง ฉันด้วยพื้นที่ในมิติเปลี่ยนแปลงจับไก่เป็ดห่านกับหมาน้อยได้ด้วย พลังอัปเกรดถือเป็นข่าวดี ซ่งเหยาเตือนหลายรอบให้ระวังจึงพาเสี่ยวอยู่กับแม่ไปที่ทางออกหมู่บ้าน หลังจากนั้น20นาทีต่อมาชาวบ้านกลุ่มเล็กๆวิ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือตรวจเอ็กซเรย์แล้วปลอดภัยจึงได้เข้าบ้านหลี่ฉิงพอมีแมงมุมสอดแทรกก็พอแก้สถานการณ์ได้ พอหลี่ฉิงจะพากลุ่มใหม่ออกไปปรากฏว่าประตูหน้าบ้านถูกเคาะแรงขึ้น ชิงชิงเปิดประตูเร็ว เสียงด่วนขอความช่วยเหลือคุ้นเคยหลี่ฉิงขมวดคิ้ว ลู่ฉวง ใช่ฉันเองเปิดประตูสิพ่อหมู่บ้านบอกให้เรามาหาเต็มครอบครัวแล้วอย่าให้ฉันอยู่ข้างนอก เสียงเขาดูเร่งด่วนแต่แหบพร่าหลี่ฉิงต้องตั้งสติ รอหน่อยสิ่งที่พูดว่าเต็มครอบครัวนั้นมีใครอยู่ข้างหลังบ้าง ฉันไม่ได้ยินเสียงภรรยาเด็กกับลูกเอาสักคนหลี่ฉิงปีนขึ้นบันไดบ้านชั้นสองค่อยๆชะเง้อมองลงไปด้านล่าง ข้างนอกเงียบไปชั่วครู่จนลู่ฉวงตอบเสียงแผ่ว ภรรยาเด็กกับลูกอยู่นี่ทั้งคู่ฉันจะทิ้งไว้ได้ยังไงเล่าหลี่ฉิงเธอสงสัยว่าฉันถูกแมงมุมยึดฉันไม่ใช่พวกนั้นหรอกฉันปลอดภัยไปดูเอง ลู่ฉวงอาการโมโหสุดขีดคนภายนอกได้ยินเสียงเขาโวยวายเสียงดังไม่หยุดหลี่ชิงเธอเชื่อถือได้ไหมทำไมไม่ให้เราเข้าบ้านเปิดประตูซะสิ ประตูเหล็กถูกทุบดังโครมครามเหมือนเขากำลังลงแรงทั้งหมดหัวใจผู้ฟังยิ่งสั่นกลัว คนที่เข้าบ้านได้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ออกมาอีกเพราะไม่มีใครรู้ว่าข้างนอกใครเป็นแมงมุมควบคุมถ้าเผลอปล่อยเข้าไปคงเกิดหายแน่ๆหลี่ฉิงปีนขึ้นไปยืนยังชั้นบนจ้องดูภาพข้างล่างเพียวๆใจเธอเหวอ เมื่อเห็นร่างของลู่ฉวง ไม่เหลือสภาพคนปกติเสื้อผ้าส่วนใหญ่ถูกฉีกขาดไส้ใต้เสื้อพองยื่นเห็นเป็นก้อนปูดเทอะทะยั่วยืด แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นขาเขาหายไปจนถึงเอวเหลือแต่ท่อลำตัวเป็นท้องแมงมุมและขาแยกเป็นข้อตรงแปดขาแผ่กว้าง ภรรยาและลูกสาวของเขายังยืนอยู่ข้างๆแต่มองไม่เหมือนคนอีกต่อไป ทั้งคู่ซบติดเอวลู่ฉวงช่วงเอวลงไปเหมือนถูกกลืนให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับร่างแมงมุมของเขาใบหน้าพลิ้วบิดเกร็งด้วยความเจ็บปวด ไม่แปลกเลยที่เสียงของสองคนนั้นหลุดไม่ออกมาพวกเขากลายเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจเสียแล้วใครเห็นก็ต้องสยดสยองหลี่ชิงเคยเห็นภาพคล้ายในเกมสยองแต่ไม่คิดว่าจะได้เจอในชีวิตจริง แค่ปลายตามองก็เหมือนจิตถูกดูดไปกับความวิปริตครั้งนี้ราวกับถูกสิ่งชั่วร้ายควบคุมทั้งกายและใจ มายาคติทั้งหมดพังทลายแมงมุมไม่ใช่แค่ควบคุมคนตายแต่ยังยึดคนเป็นเข้าด้วย ลู่ฉวงเกิดอะไรขึ้นถึงได้กลายสภาพครึ่งคนครึ่งแมงมุมเช่นนี้ คำถามวูบผ่านในหัวแต่ไม่ใช่เวลาหาคำตอบ ลู่ฉวงยังรักษาระดับสติไว้ได้เขายังคงยืนยันว่าภรรยาเด็กกับลูกอยู่ข้างกายกลางความมืดมิดของจิตใจแต่ยังเก็บเศษเสี้ยวความเป็นคนสุดท้ายเอาไว้พยายามขอให้หลี่ชิงช่วยพาออกจากหมู่บ้าน ด้วยประสบการณ์โต้ตอบแมงมุมของหลี่ชิงเธอกลับตั้งสติว่องไวคิดวิเคราะห์ได้ในเสี้ยววินาที ทันใดลู่ฉวงเงยหน้าขึ้นพบหลี่ชิงยืนอยู่บนกำแพงบ้านดวงตาไร้ปัญญาเบิกกว้างริมฝีปากบิดยิ้มแสนโรคลามกหลี่ชิงทำไมยืนอยู่ข้างบนทำไมไม่ปล่อยฉันเข้าไปล่ะ ในวินาทีนั้นหลี่ชิงรู้สึกคลื่นไส้และวิงเวียนจนยืนไม่มั่นจึงคว้าราวบันไดไว้แน่นมือสั่นรุนแรง พี่ฉวงฉันแค่ขึ้นมาดูว่ามีใครถูกแมงมุมควบคุมแอบอยู่รอบบ้านไหมต้องเตรียมรับมือความเสี่ยงก่อน อ๋อจริงไหม ลู่ฉวงขมวดคิ้วเหมือนได้ยินบางอย่างแล้วกล่าว ก็ได้เปิดประตูซะฉันจะเข้าไปด้วยแมงมุมตามมาแล้วหลี่ชิงพยักช้าๆรอสักครู่ก่อนจะเปิดฉันต้องปิดช่องให้แมงมุมเข้ามีได้ประตูโดนน้ำแข็งอุดไว้อาจงัดยากหน่อยฉันต้องใช้เครื่องมือสักครู่ เสียงลู่ฉวงขุ่นเคือง สักครู่คือรอเท่าไรล่ะฉันจะเอาภรรยาเด็กกับลูกเข้าไปด้วยนะอย่ามาดงเวลาถ้าแมงมุมตามมาฉันจะตามล่าเธอแม้ต้องกลายเป็นแมงมุมฉันก็จะไม่ละเว้นหลี่ชิงพยายามใจเย็น ฉันเข้าใจแต่ฉันตัวคนเดียวมือไม่ถนัดอาจใช้เวลานานเธอรอที่นี่ก่อนจะดีที่สุดฉันเห็นบ้านอาซอว่างไกลจากแมงมุมหน่อยเผื่อเผลอเปิดประตูแล้วพวกมันตามเข้ามา เธอรีบพาภรรยาเด็กกับลูกไปพักที่นั่นก่อนนะ ใต้แสงอัปยศลู่ฉวงสันสถานอย่าสองขาหน้าไหวเล็กน้อยขาอันเป็นแมงมุมคลานไก่กุ้มประตูเหล็กหนึ่งรอบสุดท้ายก็ถอนใจ ได้หากเธอว่าเช่นนั้นฉันยอมเชื่อแต่รีบเถอะฉันยังไม่ได้กินข้าวหิวจัดแล้วอยากเข้าไปกินด้วยสักมื้อ เขาแลบลิ้นเลียมุมปากหมึกคล้ำดวงตาครึ่งมืดครึ่งสว่างกระพริบระริก สาวน้อยฉันจะรอเธอนะ ลู่ฉิงมองมนุษย์แมงมุมครึ่งตัวลากขาแปดขาลากภรรยาเด็กกับลูกสาวไปยังบ้านอาซอจางหายจากสายตา เธอค่อยๆนั่งลงบีบก้อนเหงื่อตกย้อย ถ้าต้องเจอสภาพนี้คนเดียวเธอคงหนีไม่คิดชีวิตแต่ตอนนี้ยังมีชาวบ้าน10 กว่าคนในบ้านจะละทิ้งก็ทำไม่ได้เธอจึงต้องเล่นต่อไปอีกหน่อย สังเกตจากลุงหลิวแมงมุมยังทิ้งพลังของคนที่ถูกยึดไว้ได้พักใหญ่เช่นเดียวกับลู่ฉวงถ้าเธอยอมเล่นบทคนดีสักครู่ช่วยยืดเวลาให้เธอพาส่วนที่เหลือรอดไปได้มากกว่าเดิม คิดได้ดังนั้นหลี่ชิงใช้พลังสื่อสารกับพืชผักผ่านสายใยแห่งมิติ ทันใดหอมหัวใหญ่สูงครึ่งเมตรตวัดใบหญ้าใหญ่เป็นเงื้อมือฉับไวไต่จากหลังสวนยกใบหอมหัวใหญ่ที่โตกว่าปกติแล้ววิ่งเข้ามายังบ้าน ถัดมากระหล่ำปลีขนาดสูงเท่าครึ่งคนก็ขยับกระหล่ำเขียวอวบออกจากกลุ่มผักในโกดังก่อนจะโผล่กระโดดสูง มะเขือเทศลูกเล็กและต้นแตงเหลียงกับกอผักชีก็ทยอยออกมาอย่างช้าๆหลี่ชิงมองพืชผักพาเหรดออกมาครบ จึงใจชื้นขึ้นนิดหนึ่ง ทันใดใบหอมหัวใหญ่กว่าข้อมือคนกระแทกพื้นซีเมนต์อย่างแรงจนแยกเป็นรอยแตกลึก จากนั้นกระหล่ำปลีสูงพรวดดึงมือแมงมุมตัวหนึ่งที่แอบไต่ลัดขึ้นมาไว้ในโคนใบพลางปิดปลายกระหล่ำกลืนกินอย่างรวดเร็ว พอปล่อยให้ดูพลังไปพักใหญ่กระหล่ำปลีลูกเดิมที่เพิ่งกินแมงมุมออกมาก็รีบอ้วกเอาแมงมุมตัวนั้นออกมาแล้วยกขึ้นมาโชว์ให้หลี่ชิงดูเหมือนอวดความเก่งก่อนจะกลืนเข้าปากไปอีกที ฉากนั้นทำหลี่ชิงแทบอ้าปากค้างเลยเบ้ปากพูดติดๆไปว่าเก่งมากๆพอได้ยินเสียงชื่นชมต้นไม้ที่เหลือต่างก็แย่งกันอยากอวดพลังให้เธอเห็นหลี่ชิงรีบยกมือห้ามเดี๋ยวก่อนทุกคนเจ๋งหมดแล้วแต่เดี๋ยวปีศาจจะมาแล้วนะฉันต้องใช้พวกเธอช่วยพาเพื่อนบ้านออกจากหมู่บ้านใครอยากไปเป็นหน่วยนำทางบ้าง ต้นไม้ทุกต้นอยากอยู่เฝ้าข้างๆเธอทั้งหมดยืนนิ่งไม่ยอมอาสาสุดท้ายมีแต่เถาแตงกวาที่ค่อยๆไต่ตัวมาช้าๆเหมือนงูแต่พอถึงระยะหนึ่งแตงกวาลูกหนึ่งลอยหมุนกลางอากาศหนึ่งรอบจากนั้นก็พุ่งออกไปพรึบพรับเป็นหนาม10 กว่าดอกฟาดลงบนพื้นซีเมนต์เป็นหลุมเล็กๆ10 กว่ารู เท่านั้นมีแตงกวาติดอยู่10 กว่าลูกทั้งๆที่ต้นแค่3เถาสั้นๆแต่พอใช้กำลังขนาดนี้พาพันธมิตร10 กว่าคนหนีปลอดภัยสบายมาก ลีชิงตาเป็นประกายชี้ไปที่เถาแตงกวาเยี่ยมเลยเธอแหละรับหน้าที่นำทางไปก่อนเลยส่วนฉันจะอยู่ข้างหลังเป็นกองหนุน แตงกวาต้นนั้นเหมือนเข้าใจแกว่งยอดเถารับปาก ทันใดนั้นมีชาวบ้านเปิดประตูออกมาแวบหนึ่งพอเห็นต้นไม้ล้อมเป็นวงอยู่รอบหลี่ชิงก็หน้าซีดหยุดแง้มประตูนิ่งไป เขาชี้ไปที่ต้นไม้ทั้งหมดพูดติดตลกว่าชิงชิงนี่มันอะไรกันเนี่ย ลีชิงยิ้มรับแล้วพาเถาแตงกวาทั้ง3ต้นปล่อยเข้ามาในบ้านค่อยอธิบายกับทุกคนคุณลุงคุณป้าวันนี้ยังไม่ได้เล่าให้ฟังนี้คือพลังแปลกของฉันเองต้นไม้พวกนี้คือคนสวนในมิติของฉันพอฉันบอกให้มาพวกมันก็ออกมาช่วยแล้ว ทุกคนพยักหน้ายอมรับทันทีโอเคเดี๋ยวตามนั้นเราเชื่อเธอ ชาวบ้านหลายคนโดนแมงมุมเคาะประตูและปีนหลังคาพอเห็นต้นไม้ช่วยก็ใจชื้นเพราะบางคนเห็นเพื่อนบ้านโดนแมงมุมถูกรังในบ้านเพื่อนระเบิดตามมาแล้ววิ่งหนีเหลือแต่ตัวเปล่า แม้บางคนยังไม่เจอแต่ฟังข่าวจากหัวหน้าหมู่บ้านพวกเขากลัวจนตัวสั่นจึงยอมเชื่อ ก็เข้าใจได้ว่าแมงมุมมันน่ากลัวถ้าตำนานกินคนเกิดขึ้นจริงพระเจ้าช่วย แต่เห็นต้นไม้เป็นเพื่อนบ้านเดิมๆจะประหลาดก็จริง แต่ดีกว่าให้ไปขอความช่วยเหลือจากใครไม่รู้จึงค่อยๆสบายใจขึ้น ก็เหลือแต่หนักใจเล็กน้อยที่ต้นไม้จากมิติพูดไม่ได้เดินพูดไม่ได้แต่ดูท่าจะใจดี ชาวบ้านคนหนึ่งยังลังเลพูดเบาๆนี่แตงกวาจะช่วยพวกเราได้จริงไหม ลีชิงกำลังจะตะล่อมอธิบายจู่ๆได้รับสัญญาณอันตรายจากต้นไม้ด้านนอกทันที สีหน้าเธอเปลี่ยนผุดเสียงสั่งไม่มีเวลาอธิบายแล้วปีศาจมาแล้วพวกคุณรีบออกไป พอฟังว่าปีศาจใกล้มาชาวบ้านถึงกับตื่นปลดโซ่ประตูหลังบ้านแล้วกรูออกไป รีบไปกันเถอะ พวกเขาเปิดประตูหลังบ้านวิ่งกระเจิงออกไปทางขึ้นเขา ลีชิงหันมองขึ้นไปบนกำแพงด้านเหนือบ้านใจเต้นตุบๆเคาะเตือนถึงอันตรายที่ซ่อนอยู่ เธอรีบตะโกนไล่หลังกลุ่มคน อย่ามองกลับมาเดินตรงไปเลยพวกต้นไม้จะคุ้มกันพวกคุณ คำรบเดียวได้ยินเสียงหัวเราะก้องประกอบด้วยเสียงเกะๆสะท้อนจะฟังแปลกประหลาด พร้อมกับเสียงลู่ฉวงที่คุ้นเคย ลีชิงถึงฉันจะถูกหลอกมาฉันก็ไม่ยอมหรอกเปิดประตูซะทำไมให้หนีไปบ้านอาซอก่อนล่ะเธอมันไม่ซื่อสัตย์สมควรรองตกเป็นอาหาร น้ำเน่าสะอิดสะเอียนไหลตามเสียงนั้นมาเต็มจมูก ลู่ฉวงยืนพิงผนังกวัดแกว่งขาแปดขาเป็นจังหวะแววตากรีดกรายคล้ายเห็นเหยื่ออันโอชะ อาหารละพวกเธอนั่นแหละอาหารของฉันห้ามหนีห้ามปล่อยให้รอด หลี่ชิงเตรียมพร้อมกระโจนหลบและสั่งต้นไม้ให้ช่วย หัวเรือหอมหัวใหญ่สูง1 เมตรพุ่งเข้าโจมตีลู่ฉวงที่ช่วงลำตัวด้านบนด้วยใบเขียวเข้มเหนียวแน่น ลู่ฉวงไม่ทันตั้งตัวยกขาหน้าท่อหนึ่งขึ้นบังตะไบหอมหนักแน่นดุจกำแพงบาดรอยฉีกบนขาหน้าพัดเขาถอยสองก้าว เขายืนพิงผนังสวงยื่นพองประหลาดมองต้นไม้เหล่านั้น หลี่ฉิงนี่มันอะไรกัน หลี่ฉิงหันไปยืนหน้าต้นไม้ที่ล้อมวง นี่ไงต้นไม้ของฉัน ต้นหอมยืนในแถวหน้าใบเขียวใหญ่พร้อมเยอะจนขยับกำลังดี พริกขี้หนูแดงยืนตามมารอส่งไม้ต่อ กะหล่ำปลีใบโยกเหมือนพร้อมรบ ผักชีแม้ใบเล็กแต่กระชับเตรียมสกัด ต้นใบทีเหมือนด่านแหลม แตงกวาเถาเคี้ยวเต็มยอด หลี่ฉิงสูดใจลึก พวกนี้แหละต้นไม้ของฉันพลังของฉันทำให้พวกมันช่วยเหลือเราได้ พลังเขียวแห่งชีวิตปลุกความมั่นใจหลี่ฉิงพ่นแสงเตือนลู่ฉวง ลู่ฉวงเธอยังมีสติแค่หลงเชื่อฉันให้เปิดประตูพวกแมงมุมคงจับพวกเราเป็นอาหารไปหมดแล้วต้องขอบคุณต้นไม้พวกนี้ที่ทำให้เราเตรียมรับมือทัน หลังเว้นช่วงลู่ฉวงยิ้มโหดก้าวลงจากผนังโดยก้นแมงมุมสถานพื้น พร้อมกับมีแมงมุมลูกเล็กเท่าเล็บหัวแม่มือเดินออกจากท้องเขาเป็นฝูง แมงมุมพวกนี้ลายดำแดงคลานรวมกลุ่มตามคำสั่งลู่ฉวงไม่ยอมข้ามลายที่ต้นไม้สร้าง ลู่ฉวงยืนนิ่งพิงผนัง ช่างเธอรู้แล้วว่าพวกเธอฉลาดแต่ให้ฉันอยู่คนเดียวมันน่าเบื่อจะให้พาเพื่อนร่วมแก๊งล้มตายเหรอ